ต่อไปนี้เป็นเทคนิคการฝึกเสียง vocal practice สำหรับเสียงที่มีความเป็นมืออาชีพ ชุดที่ 1 เสียงที่ฝึก R E U A O เราจะกล่าว 3 ชุด 1 2
R E U A O
ครั้งที่ 2
R E U A O
ครั้งที่ 3
R E U A O ฝึกกล้ามเนื้อรอบใบหน้าให้มีความยืดหยุ่น รวมทั้งกล้ามเนื้อรอบกล่องเสียง เพื่อการโพสเส้นเสียง การผลักลมออกทางปาก มีผลให้สามารถเปล่งเสียงภาษาได้ชัด
ชุดที่ 2 เสียง UV ทำให้เกิดเสียงก้องกังวาน พูดคำว่า U พร้อมกัน
U
พูดคำว่า V พร้อมกัน
V
เอาสองคำมารวมกันเป็น
U V
เปล่งเสียง UV 3 ชุด ชุดละ 3 ครั้ง
U V U V U V
ครั้งที่ 2
U V U V U V
ครั้งที่ 3
U V U V U V ฝึกการยกแก้มบริหารกล้ามเนื้อ ทำให้เกิดโพรงในปากเป็นรูปหนามเลียบ ก่อให้เกิดเสียงก้องกังวานที่โพรงด้านคอด้านใน พอเปล่งเสียงผ่านปาก ได้เสียงเสน่ห์ก้องกังวาน
ชุดที่ 3 เสียงฮาเป็นการเปิดคอเพื่อให้เสียงมีพลัง พูดตามฮา
ฮา
พูดฮา 5 ครั้ง
ฮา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 
ครั้งที่ 2
ฮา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 
ครั้งที่ 3
ฮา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  ฝึกการเปิดคอให้มีลักษณะด้านในเป็นโพรงแบบถ้ำหรือกรามปากฉลาม เพื่อโพสกล้ามเนื้อเส้นเสียงให้ขึงเป็นวงกลม
ลำดับต่อไป ฝึกเสียงโอม โดยการทำจิตให้เป็นสมาธิ การฝึกเสียงโอมจะให้เกิดเสียงก้องกะโหลก เสียงก้องกะโหลกจะเป็นเสียงที่มีพลังมาก หายใจแล้วพูดคำว่าโอมพร้อมกัน
โอม
จะเป็นโอมฮีมอืมนะคะ หายใจเข้า
โอม
ครั้งที่สาม โอ
โอม ขยายปอดนำลมเข้ามากกว่าปกติ เพื่อให้ได้มวลเสียงกระหึ่ม เสียงเฮดวอยซ์ เสียงทิพย์ เสียงทรงพลัง สง่างาม
ลำดับต่อไปเป็นการฝึกแลบลิ้นโยคะยาวลงล่าง ฝึกให้มีสมาธิ แลบลิ้นให้ยาวลงมา ให้มากที่สุดที่จะน่าได้ พอแลบลิ้นออกมาแล้วก็หดลิ้นเข้าไปก็ปล่อยลมหายใจออกมา แล้วยกแก้มขึ้นนะคะ หายใจเข้า ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เทคนิคการฝึกการเสียงครั้งนี้ให้ท่านทำเป็นประจำบ่อยๆ อย่างน้อยวันละ3 ครั้ง เช้า กลางวัน เย็น ฝึกบ่อยๆ จะทำให้ได้เสียงที่ไพเราะน่าฟังชัดเจนมีเสน่ห์มีพลัง